ระคุณนะครับ นี่คือพระราชาคณะนะครับ ชั้นธรรม ซึ่งสูงสุดในจังหวัดชัยภูมิ พระราชาคณะชั้นสูงสุดชั้นธรรมในจังหวัดชัยภูมิองค์แรก เราก็มีองค์เดียวอยู่ตอนนี้ ก็คือหลวงพ่อบุญมา หลวงปู่ศรีของพวกเฮานี่ล่ะนะครับ เดี๋ยวหลวงปู่ก็สิได้เข้ามารับน้ำมนต์ซะก่อน เพิ่นจะเริ่มพระพุทธมนต์ เพิ่นก็สิสิทธิ์น้ำมนต์นะแม่เนาะ คันว่าเฮ็ดบุญแล้วบ่ได้รับน้ำมนต์มื้อนี้กลับไปฝันบ่ดีเด้ เพราะฉะนั้นต้องมานะครับ มาสู่ผู้สู่คน มาร่วมกันฟังพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์ซะก่อน
อันนั้นก็เป็นเสียงของท่านคมสัน อิงชัยภูมิ ให้เราพักกินน้ำก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> เราเป็นพระเอกมาโดนแล้ว ชัยภูมิจากสำนักงานวัดจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ท่านก็ให้เกียรติพวกเรา ให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง วันนี้พระเดชพระคุณท่านพระธรรมภาวนาวชิรคุณ ทราบว่าอีกประมาณสัก 10 กว่านาทีเศษๆ ครับ ท่านก็จะมาถึงบริเวณ ถึงบริเวณวัดพวกเราก็จะได้กราบนิมนต์ท่านประกอบพิธีบวงสรวงนะครับ สิ่งเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างๆ ที่ด้วยนะครับ เกินคาดหมายเลย ทำแบบร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตลอดถึงหน่วยงานต่างๆ หน่วยงานราชการ โดยเฉพาะสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านเขว้าเรานะครับ ก็มีส่วนมาช่วยนะครับ ทางท่านนายก ทางท่านคนเนาะนะครับ เห็นหลายผู้หลายคนมาร่วมงานดีใจนะครับ รวมทั้งท่านเจ้าคุณหลายๆ รูปหลายๆ องค์นี่ก็มานะครับ บ่ได้มีตัวหางไหนแล้ว แต่มาตรงนี้ก็ได้ บ่แดดครับ อากาศวันนี้ก็เหล่าเทวดาฟ้าดินก็มาร่วมอนุโมทนากับพวกเราด้วยครับ เห็นว่าวันนี้ท่านก็ไม่ให้แสงแดดส่งมากระทบลานประกอบพิธีพวกเรามากมายเลยนะครับ พอดีพองาม อุณหภูมิขณะนี้ผมว่าประมาณสัก 29 28 29 ได้นะครับ ตอนนี้กำลังงาม กำลังพอดีพอดีนะครับ จะได้ร่วมประกอบพิธีก็จะได้รับธูปนะครับ เดี๋ยวคณะเรากำลังจุดธูปเตรียมนะครับ เพื่อจะแจกจ่ายนะครับ ท่านละห้าดอกเด้อ แล้วก็เป็นไฟจริงเด้อ เวลาก้มเวลากราบก็เบิ่งกันเด้อ ผู้นั่งทั้งหน้าทั้งหลัง ก้มลุกที่ 8 นาฬิกา 8 นาที นาฬิกาของผมเรือนละ 39 บาท บ่งบอกว่าเป็นเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที แม่นบ่คุณพ่อ ถูกเนาะ อ้าว ได้เวลาฤกษ์งามยามดีพอดี ท่านนายกมาพอดีนะ